ทำบุญให้มากมาก ทำใจให้สบาย สวัสดีวันศุกร์ ข้อคิดโลกกับธรรม การทำบุญมากๆ คำว่าทำมาก หมายความว่าทำบ่อยๆ แต่คำว่าบ่อย ไม่ต้องทำทุกวันก็ได้นะ คำว่ามากหมายความว่า ทำเต็มกำลังที่พึงทำ ไม่ใช่ขนเงินมามาก หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพล จังหวัดอุดรธานี ศึกษาอบรมธรรมก็จงตั้งใจจริงๆ อย่านำความหล่อๆแหละๆมาสังหารตน และทำลายเพื่อนฝูงผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรม ขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วมันจะไม่ไว้หน้าใคร มันทำลายทั้งสิ้น ไม่ว่าพระหรือเณร อย่าเข้าใจว่ามันมาถวายตัวเป็นศิษย์ก้นกุฏิ หรือให้ความสะดวกในการบำเพ็ญธรรม อย่าเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ของมัน แท้จริงกิเลสมันขึ้นมาอยู่บนหัวเรา ตั้งแต่เป็นฆราวาส จนมาบวชเป็นพระเป็นเณรแล้ว มันยังไม่ยอมลงจากหัวเราเลย นี่แหละพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต สอนถ่ายทอดกันมาแก่บรรดาศิษย์ให้ใส่เกล้าเอาไว้ แก่นแท้ของธรรมอยู่ที่สติ จงหมั่นทำสติให้แก่กล้า สติทำอะไรไม่ผิดพลาด กุศลธรรมทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลาย เกิดขึ้นได้เพราะบุคคลมีสติอย่างเดียว จะคิด จะพูด จะทำ ให้มีสติระลึกนึกเสียก่อน มันผิดก็ให้รู้ มันถูกจึงค่อยทำ ผู้อื่นไม่ได้ทำให้จิตของเราเศร้าหมองหรือผ่องแผ้ว เราเองเป็นผู้ทำให้จิตของเราเศร้าหมอง ผู้อื่นช่วยไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ท่านทรงเป็นผู้บอกทางให้เท่านั้น ผู้ปรารถนาความเจริญความสุข ต้องหมั่นฝึกฝนอบรมตนเอง ทำเอง รู้เอง ได้เอง ใครทำใครได้ ผู้ทำคุณงามความดี มีศีล ศีลที่บริสุทธิ์แล้วย่อมเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์ จิตดี จิตไม่อิจฉาริษยาพยาบาทเบียดเบียน เป็นจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ทำให้คนบริสุทธิ์ ทำให้คนมีศีลมีโภคทรัพย์